สวัสดีค่ะเทรดเดอร์ทุกท่านนะคะ วันนี้โค้ชทิปซ่าก็เอาผลงานที่สวยงามนะคะ มาฝากอีกแล้วนะคะ จริงๆแล้วนะคะ มันเป็นผลงานที่อลังการยิ่งกว่านี้นะคะ แต่ว่าโค้ชทิปซ่าก็ต้องแบ่งเนาะ แบ่งเก็บแบ่งปล่อยนะคะ ก็ run ตั้งแต่ต้นซอยจนสุดซอยเลยทีเดียวนะคะ ราคาไปชนที่ 1911 นั่นเองนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ 57 นู่นนะคะ 57 57 58 นะคะ ก็ไหลลงมาจนถึง 11 นั่นเองนะคะ ก็การที่เราจะวางไม้ได้สุดซอยกำไรสุดซอยแบบนี้นะคะ มันก็ต้องรู้อนาคตใช่ไหมคะ การที่เราจะรู้อนาคตได้มันก็ต้องมีเทคนิคนั่นเองนะคะ ท่านใดอยากรู้ในเรื่องของเทคนิคแล้วก็อยากรู้ในเรื่องของทิศทางอนาคตของกราฟนะคะ สามารถเข้ามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ฟรีๆได้นะคะ ในห้องของโค้ชทิปซ่านั่นเองนะคะ ยินดีที่จะแบ่งปันประสบการณ์ให้แบบฟรีๆเลยจ้า